สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะที่เขามาชมคลิปนี้นะคะมือนี้ก็พบกับสาวไปปอยสาวอุบลคนโกอีกแล้วนะอยู่เต็นท์รถ เอ็ม ซี เก่าๆมือนี้มีรถเขามาใหม่พี่น้องนะเป็นโตโยต้ายารีสแฮชแบ็กนะเก๋งห้าประตูนั่นเอง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลพี่น้องโมเมนต์เว่าผิดเด้อีหลีมาเบิ่งค่ะรถยังมาทันได้ล้างจักเม็ดนะพี่น้องเอ๋ยยังสภาพยังงามขนาดนี้ ยังงามขนาดนี้หนึ่งหมื่นหกพันกิโลเจ้าคิดสภาพเมื่อกี้แล้วเขาขับไปซื้ออีหยังซื้อแกงซื้อหมูซื้ออีหยัง ขับรถไปหากิ๊กกับบ่หูนะ เออขับไปใส่กระซางมันดอกนะคะแต่ว่ารถมาอยู่ เอ็ม ซี เก่าๆแล้วพี่น้องต้องฝ่าวนะทราบว่าได้ได้รถที่ เอ็ม ซี เก่าๆเนี่ยที่ไปปล่อยเอามาลงเนี่ยทราบว่าได้นะคะอ่ะมามองข้างในกันดีกว่าว่าหลายหลายเดี๋ยวดูค่ะสีลำพันนะมามอง นี่เดี๋ยวจะหาว่าโมพี่น้อง นี่สิได้เบาะหนังน้ำแดงนี่สภาพสวยๆ งามๆนะคะหนึ่งหมื่นหกพันกิโลเท่านั้นนะคะ โอ้ย จักสีสันหาเอียงมาบอก มันงามอีหลีแอร์แบ็กเนี่ยถุงลมนิรภัยนี่ได้ปังแปดใบได้พี่น้องเด้อหลายโพดหลายโพดนะโบบ่อยากใส่ดอกนะถุงลมนี่เนาะเออแต่ว่าความ safety มันก็หายไปนึงนะคะนี่ค่ะ พี่น้อง คืองามค่ะแค่ แปดศูนย์ สองแปด แปดศูนย์สองแปด โมเมนใบเด้อ เลขทะเบียนโมเมนใบหวยเด้โมเมนสิโจทเอาไปซื้อเด้ <laughs> นี่ค่ะอ่ะคันนี้นะผู้ใดสนอกสนใจราคายังบ่หูค่ะเพิ่งคือคือเขามาใหม่นะเพิ่งเขามาเมื่อนี้เลยละนะคะวันที่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะเพิ่งเขามานะคะผู้ใดติดตามเอ่อผู้ใดสนอกสนใจก็เขามาเมืองรถตัวจริง ๆ ได้อยู่ลำลำลูกกาข้องเจ็ดซื้อหลาด เอ็ม ซี เก่าๆนะคะเปิดทุกมือพี่น้องเปิดทุกมือแปดมาสอบปีหกโมงแรกนะคะเปิดซื้อมือนะเบอร์โทรกับศูนย์แปดห้านั่นละห้าห้าหนึ่งสี่ห้าสี่ห้า มือนี้สาวไปปล่อยต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ สีเอาอันใดมารีวิวรถอันใดเขามาใหม่เดี๋ยวสีลงให้เบิงกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ในเด้อค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย